สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้กลับมาพบกับเกม Miraibo go นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีทำบั๊กอมตะนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย ต้องชี้แจงก่อนว่าเราต้อง มีจี้อันนี้ก่อนนะครับ ที่ว่าเมื่อผู้ใส่สวมใส่เนี่ยจะลด เอช พี ของศัตรูได้ไม่ต่ำ ไม่ต่ำกว่าหนึ่ง ก็คือจะคงไว้ที่หนึ่งนะครับ มอนจะไม่ตายทำให้เราจับได้ง่ายเนาะมันเป็นบั๊กทำให้ผู้คนที่ใส่ก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่าให้ถอดของที่จำเป็นสำคัญสำคัญเนี่ยเก็บไว้ที่บ้านก่อนนะครับ พวกชุดพวกชุดดีๆ หรือว่าพวกอุปกรณ์ดีๆเนี่ยให้ถอดเก็บไว้ให้หมดเลยนะครับ เพราะว่า เราเป็นอมตะก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดเราหลุดขึ้นมาระหว่างทางเนี่ยเรากลับเข้ามาเราจะไม่เป็นอมตะนะครับทำให้เราตายได้แล้วของเราจะหล่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตกจากที่สูงครับ เราถอดเกราะด้วยนะครับ มันจะได้ตกมาตายเลย ให้เราตกจากที่สูงให้ เอช พี เราเป็นหนึ่งนะครับ ตกลงมาแล้วก็ กะให้เรามั่นใจว่าตกลงมาตายครับ ตกมาให้คิดว่าเราตายให้มันเหลือหนึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันสูงขนาดไหน ผมก็สูงสูงไปก่อน อ่า คิดว่าน่าจะได้ไหม แต่ว่าตกลงมาต้องเหลือหนึ่งนะครับ เอช พี เราต้องเหลือหนึ่ง ถ้าเกิดเหลือหนึ่งให้เราไป test เลยทีนี้ ปึ๊บ อ่า เหลือหนึ่งแล้ว เราก็ไป test กับมอนใกล้ๆก่อนครับ ว่าติดหรือเปล่า นะครับ หามอนสักตัวแถวนี้มันน่าจะมีสักตัวหนึ่งอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราวาร์ปไปสู่บอส เอาไข่ โอ้โห ไม่เจอเลยครับ เดี๋ยวนี้ลองตอนนี้ไงเจอแล้ว อือหือ ลองหวดตรงไหนดิ มอนอยู่บ้านจะฆ่าเรานั่นไง เดี๋ยวเราไปลองเลยก็ได้ครับ ถ้าตายก็ไม่เป็นไรของไม่มีอะไรกลับได้เก็บทันหรอก มาลองกับที่ อ่า บอสมังกรแล้วกันเนาะเวลหกสิบ แนะนำว่าถอดของสำคัญก่อนนะครับ เดี๋ยวชิบหายขึ้นมานะครับ เดี๋ยวหลุดขึ้นมาแล้วแบบงานงอก ถ้ามีของสำคัญแล้วมีคนอื่นไปเก็บไปอย่างเงี้ยครับ ทำไมไม่ขี่ไปวะ เออ ไปดิ แล้วก็ยังมีอีกทริคหนึ่งนะครับ ก็คือให้เราสร้างโต๊ะไว้ พวกมอนจะตีโต๊ะก่อนนะครับ แต่ว่ามันจะกันแค่ skill เดียวนะครับ ถ้าเป็นพวก skill เอ โอ อี skill หมู่อย่างเงี้ยมันจะโดนเราเหมือนอยู่ดีนะครับ ผมแนะนำว่า ให้ระวังดีๆ อ๋อ ไม้หมด ไม่เป็นไรครับ แถวนี้มีไม้อยู่นิดเดียว แล้วก็ยังใช้บั๊กหน้าเมจได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยิงธนูแล้วก็เปลี่ยนเป็นปืน โอ้ได้ละแล้วก็ใครจะไปใช้จับบอสผมแนะนำว่าให้คาพวกระเบิดไฟฟ้าไปด้วยนะครับทำให้มันติดสตันอะไรอย่างเงี้ยจะได้จับง่ายแต่ผมไม่ได้เอามาเนาะ แล้วก็สร้างไปเลย เอาสักสี่ตัวเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ สร้างไว้เลย เยอะๆกัน damage แล้วก็ ยิงเรียกบอสมาเลย แต่จริงๆเราไม่ต้องสร้างก็ได้นะครับเพราะเราเป็นอมตะอยู่แล้ว เนาะ เราจะงัดหน้ากับมันเลยก็ได้ แล้วแต่คนถนัดนะครับแต่ว่าผมอยากเอาโต๊ะไว้ล่อบอสเพื่อเราจะได้ไป ปาบอลข้างหลังมันได้ง่ายๆไง ถ้าเกิดเราไม่มีโต๊ะล่ออย่างเงี้ยบอสมันก็จะมุ่งใส่เราใช่ไหมเราก็จะไป ปาบอลใส่หลังมันลำบากแต่ถ้าเกิดเรามี โต๊ะเนี้ย บอสมันก็จะเล็งที่โต๊ะก่อน ทำให้เราไปปาหลังมันได้ ผมยืนรับให้ดู เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเราไม่ตายยืนรับให้ดู นะครับ อันนี้คือผมถอดของเลยนะ เนี่ยมันจะเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเราจะไม่ตาย แต่ทีนี้บอสมันจะโฟกัสโต๊ะแล้วก็ไปข้างหลังแล้วก็ปา นะครับแนะนำให้มีระเบิดสตันนะครับโอ้ เลือดมันยังเยอะอยู่ หรือไม่ก็โปเกมอนที่หวังพึ่งได้นะครับที่ว่าจะแช่แข็งมอนได้ก็ภาวนาเอา ถ้าเกิดมีมอนออกมาเงี้ยบอสมันจะตีมอนเราด้วยนะครับ เรียบร้อยไม่รอดแล้วคมดาบน้ำแข็ง ก็แนะนำว่าให้ยิงไปอ่ะอันนี้มันเวลหกสิบเนาะมันก็จะจับยากหน่อย ถ้า ไปลองที่เกาะสวรรค์นะ มังกรว่างเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปมาแล้วนะก็ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันไกลผมขี้เกียจบินไปอะเนาะ แต่ถ้าเกิดเราหลุดมาเราตายมาที่ผมไปตายผมก็ไปตายอยู่เกาะบัฟนั่นแหละ ก็คือเราจับจับอยู่แล้วพอเราหลุดอะ กลับเข้ามาเราเราไม่บั๊กแล้วไงเราไม่บั๊กอมตะแล้วเราก็โดนเต็มๆอะโดนวนรุมสกรรมอะ แล้วของหล่นหมดเลยอะ คือแบบปูรียังไม่มีใครมาเก็บผมก็เลยอ่ะเอาแบบนี้ดีกว่าเราทิ้งของให้หมดเลยที่บ้านเก็บไว้ที่บ้านกว่า มอนเราตายแล้วยังไม่แช่แข็งไม่ได้สักครั้งเลย ระเบิดสตันก็ไม่ได้เอามา เหนื่อยจะเชื่อ แต่ไม่เป็นไรครับได้เยอะแล้ว ก็ยิงบั๊กไปปล่อยมันตีโต๊ะไป ถ้าให้ดีก็เล็งหัวไปด้วยครับ ถ้าเล็งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ไปดูดิว่ากี่เปอร์เซ็นต์ละ สามเป็นเท่าไหร่ สิบสี่ ถ้ามันเลือดหมดเนี่ยมันจะได้ประมาณอ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าเลเวลยังต่ำอ่ะ อ่าเอาไว้เอาไปสู้ติดไฟมาหน่อยเพื่อน โอ้โหลืมสลับก็โอ้จะตายเอาแล้วนะ มันใกล้ไป สลับไม่ทัน โอเค หัวเน้นๆหัวเน้นๆ หัวเน้นๆโอ้โห หัวเน้นๆ ปีกก็ได้ ถ้าเกิดใครมีแบบเพื่อนที่เล่นด้วยกันแล้วเขาเวลสูงเนี่ยให้เขา craft อาร์ พี จี มาให้เนี่ยสบายเลยนะครับ คือแบบเราจะทำ damage แรงมาก กลับมากลับมาเพื่อน อันนี้เราไม่ต้องกลัวตายเลยนะครับมอนมันจะเหลือเลือดไปที่หนึ่งครับเห็นไหม เอา เฮ้ยตายคืออะไรวะ แล้วมึงตายได้ไงอะ อ๋อมันติดไฟเหรอ โอ้จบเลย นั่นแหละครับ มันตายครับ ผมพาไปลองอีกตัวหนึ่งดูว่าเรายังเป็นอมตะอยู่นะ จะไปเกาะมังกรว่างเปล่าดิ แต่ก็ไกลอ่ะก็จะบินถึงอ่ะ หาลองบอสใกล้ๆแถวนี้ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าในดันเจียนเราเข้าไปยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่อยากเสี่ยงเข้าไป เพราะกลัวเปลืองกุญแจ เออยังไงผมจะไปลองให้เลยก็ได้ดอกหนึ่งเองแต่ผมไปเอามา ผมไปลองกับบอสอ่า อันนี้ให้แล้วกัน อ่ามีน้ำนี่ ว่าไปเจอเลยง่ายดีอ่าให้มันตีดูเราก็ยังเป็นอมตะอยู่นะครับตราบใดที่เรายังไม่หลุดเนาะ บอสหมีน้ำนี่ก็มีทริคนะครับก็คือ เราปาบอลให้มันมันตกลงไปในน้ำอะครับพอมันตกไปในน้ำเราจะตีเราไม่ได้แล้วผมไม่ดู เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเทสอมตะก่อนนี่ลืมไป อยากได้ อาร์ พี จี เลยใครมีเพื่อนค้า อาร์ พี จี ให้นี่สบายเลยนะครับใช้ว่าอาร์เมนเนี่ย ไม่ตายเว้ย อมตะจ้า โอ้โห แข็งนานเลย แต่ว่าอย่าให้ถ้าเกิดมันขึ้นมายืนบนบกนี้คือชิบหายแล้วครับ เราจะไม่สามารถทำบั๊กให้มันตกน้ำได้ <laughs> ต้องให้มันลงน้ำก่อน แล้วถ้าเกิดมันจมไปในน้ำมันจะตีเราไม่ได้ ดูดิว่ามันตกไหม โห ไม่ตกว่ะ ให้ทำใจครับ อ่าเดี๋ยวผมไปลองเทสในดันให้นะ แต่ว่าผมต้องไปเอากุญแจก่อน เพราะว่าผมเก็บกุญแจไว้แล้วที่บ้าน กุญแจดันนะครับ แนะนำให้ไปซื้อไว้เลย โอ้เยอะเกิน อ่ะคนไม่โดนอีก ไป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  ไปด้านไหนดี ไปด้านไหนดี อ่า อันนี้เรื่องเรายังไม่จับเนาะอสูรภูพา ไกลไหมเนี่ย ไกลอีกอะ อ่าไปอันนี้ก็ได้ใกล้ๆเลยเนี่ย เพิ่งเห็น มันจะนาน เดี๋ยวทำอมตะเพื่อความแน่ใจอีกทีหนึ่งก่อนว่าเรายังเป็นอมตะอยู่หรือเปล่านะครับ ก่อนเข้าดัน เทสให้ดู อ่า ยังเป็นอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปวาร์ปเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะหายนะครับ ความเป็นอมตะเราลองไปเทสดูก่อน ถ้าหายก็แสดงว่าเราใช้ได้แต่ข้างนอกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเกมเด้งหลุดเนี่ยคือหายแน่นอนนะครับ แนะนำว่าก็เลยแนะนำว่าให้ ให้ถอดของดีๆไว้ก่อนนะตายครับ ในด่านใจไม่ได้ครับ เรียบร้อยนะครับ ชัดเจน ก็คือใช้ได้เฉพาะภายนอกนะครับ ภายนอกในหอคอยนี้ก็น่าจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าในด่านนั้นก็ใช้ได้ไม่ได้เหมือนกันอานาเลย ผิดเป็นครูครับลองเพื่อรู้ เราก็ตายใกล้บ้านด้วย ไม่มีปัญหาครับกลับมาเก็บได้แล้วก็ไม่ได้มีของดีอะไรด้วยพวกชุด พวกชุดกับอาวุธอุปกรณ์ดีเราถอดทิ้งหมดแล้วถอดเก็บไว้ที่บ้านหมดแล้ว เราไม่จำเป็นต้องเสียดายอ่ะเนี่ยถ้าเกิดเราพลาดตายขึ้นมา ผมถึงบอกว่าเก็บอุปกรณ์ดีๆไว้เลย อย่าอย่าเอามาอย่าเอาไปด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราพลาดตายขึ้นมามันลำบาก